นี่ก็เป็นเวลาตีสี่ครึ่งแล้วครับ ตามเคยครับ วันนี้เราก็ จะออกเดินทางอีกแล้ว ติดตามรับชมครับ ว่าวันนี้เราจะ เดินทางไปเที่ยวไหนกัน เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับ Let's go
ตอนนี้เราเดินทางเข้ามาในเขตกรุงเทพครับ เราจะพาไปเที่ยวสระบุรีกัน เดี๋ยวติดตามรับชมครับว่า เราจะได้พาไปเที่ยวไหนบ้าง ไปกันต่อครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง อำเภอลำลูกกาปทุมธานีแล้วครับ เหลือระยะทางเหลืออีกประมาณ หกสิบกิโลครับ เราก็จะไป ทุ่งนาครับสวยงาม
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งแล้วครับ เราก็ถึงอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีครับ เข้ามากราบขอพรหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ครับ หลังจากที่เราเดินชมภายในวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางต่อครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเรา เสียค่าธรรมเนียมเข้าไปทางด้านในก่อนครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ปั๊มตาอุทยานก่อนครับ เจ้าที่บอกว่าวันนี้ ช่วงนี้น้ำไม่มีน้ำครับ แต่เราก็จะไปเดินชมทางด้านใน ว่า ร่มรื่นขนาดไหนครับ
ตอนนี้เราก็ได้ตาปั๊มอุทยานน้ำตกสามหลั่นแล้วครับ รูปผีเสื้อ ครับ วันนี้เจ้าหน้าที่บอกไม่มีน้ำ แต่สามารถเดินได้ครับ เราอาจจะไปเดินชม สักหน่อยนึงครับ แล้วก็จะไปเที่ยวในจุดอื่นต่อ
นี่แหละครับ ทางเข้าของที่จะไปชมน้ำตกสามลันครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปชมอุทยานกัน เราก็ต้องศึกษานะครับคำเตือนแล้วก็ข้อห้ามต่างๆของทางอุทยานครับ เป็นหลักสากลครับ ทางด้านหน้าก็จะเป็น ต้นไม้ล้มทับ ทางด้าน น่าจะเป็น ที่พักของ เจ้าหน้าที่หรือเปล่า ครับ เดี๋ยวเราไปชมทางด้านในกันครับ ก็ขณะนี้เราก็เดินเข้ามาทางด้านในแล้วครับ ก็เป็นทางเดิน ไม่ยากมากครับ ทางเดินศึกษาธรรมชาติ ของภายใน อุทยานแห่งชาติ น้ำตกสามลันครับ ก็ มีแต่ ป่า ช่วงนี้ไม่มีน้ำ แต่สามารถเดินได้ครับ เดินเข้าไปชม ธรรมชาติครับ ไหนๆเราก็มาถึงแล้วครับ ก็เข้าไปให้เห็นครับว่าอยู่ตรงไหน ก็มีป่าไผ่ครับ เป็นธรรมชาติมากครับ ก็เนี่ยแหละครับ ช่วงนี้น้ำตกไม่มีน้ำครับ ก็จะมีแต่น้ำ ขังตามแอ่ง ต่างๆครับ นี่ครับ ผิดหวังนิดนึงครับ มาถึงน้ำตกแล้วเราก็ ไม่ได้ชมน้ำตกครับ มีแต่น้ำไหลเอื่อยๆ นะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะพามาเที่ยวชมใหม่ครับ วันนี้ก็พามาชมธรรมชาติ ถือว่าสดชื่นครับ ครับ เดินเข้ามา ทางด้านในครับ สามร้อยเมตร ก็ผ่าน ทางเดินที่เป็น ต้นไผ่ครับ โน้มลงมา สวยงามครับ ก็เป็นธรรมชาติดีครับ ไม่เป็นไร โอกาสหน้าเราจะมาเที่ยวที่นี่อีกตอนที่มีน้ำครับ เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวจุดอื่นต่อครับ ไปครับ นี่เราเดินทางออกจาก น้ำตก สามหลันครับ เราจะมาเที่ยวที่น้ำตกเจ็ดคด อำเภอแก่งคอยครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ ไปครับ อุทยานแห่งชาติ เจ็ดคดครับ ต้องขับขึ้นเขาจากทางเข้ามาประมาณสามกิโลครับ จะถึงที่ทำการอุทยาน เดี๋ยวเรา ไป ปั๊ม ตามปั๊มอุทยานก่อนครับ ตอนนี้เราก็ได้ตาปั๊มอุทยานแห่งชาติเจ็ดคดโป่งก้อนเส้าแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมน้ำตก อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นไปชม วิวจุดชมวิวของอุทยานแห่งชาติ เจ็ดคดโป่งก้อนเส้าครับ ไปชมพร้อมกันเลยว่า มีความสวยงามขนาดไหนครับ ไปครับ หนึ่งจุดห้ากิโล ตอนนี้เราก็ขึ้นมาทางด้านบนครับ จุดชมวิวของอุทยานแห่งชาติเจ็ดคดโป่งก้อนเส้าครับ วิวทางด้านบนสวยมากครับ บรรยากาศก็สดชื่นมากด้วย สดชื่น เย้ ตอนนี้ถึงแล้วครับ น้ำตกเจ็ดคด แต่น้ำน้อยมากครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปชมน้ำตกทางด้านบนครับ เดินไปอีก หนึ่งพันสองร้อย เมตรครับ ไปครับ เดินเท้าไปอีก ครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปชมน้ำตกทางด้านบนครับ หนึ่งพันสองร้อย เมตรครับ ก็เดิน ทาง ศึกษาธรรมชาติไปครับ เป็นทางเดินยาวๆ เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งครับ เมื่อประมาณสามปีที่แล้ว แต่ช่วงนั้นน้ำจะเยอะกว่านี้ครับ มารอบนี้น้ำ น้อยมากครับ แต่ก็พอจะเล่นได้ครับ เด็กๆมาเล่น ลมลื่นมากครับ เย็นสบาย เพราะวันนี้มีฝนลงมาบ้างครับ ปล่อยๆในช่วงเช้า นี่ครับ เสียงธรรมชาติตลอดทาง ลมลื่นดีครับ ต้นไม้ปกคลุม ทึบเลยครับ ครับ มีเสียงน้ำตลอดเวลา นี่ครับ ก็จะมีลำธารเล็กๆเป็นช่วงๆครับ ลำธารเล็กๆที่ ไหลลงมาจากภูเขาครับ มารวม ใน สายเดียวกับน้ำตกครับ นี่ครับ ชม ตอนนี้เราก็มาถึง ธารน้ำครับ ของน้ำตก ต้องข้ามไป ก็มีเชือกครับ มีเชือกกั้นไว้ ให้เราได้ข้าม เดินข้ามไปได้ครับ น้ำตกตรงไปครับ น้ำใสทีเดียวครับ สดชื่นมาก ครับ เดี๋ยวเราเดินกันไปต่อครับ นี่ครับ ทางเดินก็ เริ่มมีความลาดชันครับ มีหินก้อนใหญ่ๆ เป็นช่วงๆครับ ยิ่งใกล้ถึงตัวน้ำตกก็ ยิ่งเยอะเดินลำบากครับ เพราะว่าติดกับ ตีนเขาครับ อาจจะมีหินก้อนใหญ่ๆขวางทางอยู่ ก็ต้องปีนป่ายไปครับ ทางเดินตรงจุดนี้ก็เป็นป่าไผ่ครับ มี เศษของ ต้นไผ่ครับ ล้มลงมา บริเวณทางเดินครับ น้ำตกเจ็ดคด ก็น่าจะเป็นชื่อที่มาของ น้ำตก ที่คดเคี้ยวครับ ก็ในหลายๆจุดครับ ตอนนี้เรา ยิ่งขึ้น มาสูงครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะครับ เราก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าที่ควรครับ แต่ก็พอมีครับ เนี่ยแหละครับ ธรรมชาติ สวยงามครับ สวัสดีครับ